คือสิ่งที่เห็นเนี่ยคือเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น
ไอ้ตรงทางที่เราเพิ่งเดินมานะ
ใช่
อืม
แบบ ก้นเนี่ยเขาก็นั่งติดพื้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่คอเขาเนี่ย ติดเพดาน แล้วเอาแก้วใบหนึ่งไปรองน้ำมาก่อนปุ๊บแล้วกรวดลงแก้วอีกใบหนึ่งประมาณว่ากรวดน้ำพี่
ครับ อืม
กรวดเสร็จปุ๊บเปิดหน้าต่าง เราเห็นว่าน้ำอ่ะกระทบถึงพื้นข้างล่างปุ๊บ
ครับ
เขาก็หยุดเคาะพอดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญโดยพร้อมเพรียงกันครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยกับ Channel YouTube Thairath ของเรานั่นเองครับส่วนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในธีมเรื่องของการออกทริปแล้วไปเจอดีครับโดยเฉพาะในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราเขาไปออกทริปเหมือนกันแต่ทริปของเขาคือการออกไปทำงานแล้วเจอดีเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณไก่ครับสวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับพี่
เป็นอีกหนึ่งนักเล่าที่ส่วนมากเราจะเจอกันทางเสียง นะครับใน
ฮะ
The Ghost Radio ครั้งนี้เนี่ยเราได้เห็นหน้าเห็นตากันมาเล่าใน The Ghost Radio คือเรื่อง
เคยเป็นเรื่องเล่าตอนบวช แล้วก็เส้นทางเดิมครับ
เส้นทางเดิมวันนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปออกทริปแต่ทริปในครั้งนี้คือการออกทริปไปทำงานมาพร้อมกับเรื่องนอกเส้นทาง
ฮะ
เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยฮะ
ฮะก็อันนี้ย้อนไปไกลสักหน่อย
ครับ
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า5ปี8ปีเลยช่วงนั้น เพิ่งจะเริ่มทำงานเซลล์ใหม่ๆนานขนาดไหนนานขนาดที่ว่าคือสมัยก่อนนะครับแอปพลิเคชันที่มันเป็นพวก
ครับ
GPS ต่างๆในมือถือมันยังเรียกว่ายังไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ยังไม่เสถียร
ไม่เสถียรพาหลงกัน เป็นว่าเล่น
ครับ
ก็ใช้เป็น GPS แบบที่มันแยกต่างหากเลยฮะ แต่ถึงจะเป็นแยกต่างหากข้อมูลอะไรเอ่ยก็จะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่
ครับ
ก็พากันหลงง่ายๆก็มีอยู่ทริปหนึ่งช่วงนั้นเป็นต้องเรียกว่าช่วงที่เริ่มต้นวิ่งเองใหม่ๆปกติแล้วเนี่ยการเป็นเซลล์เนี่ย มันก็จะต้องจองที่พักล่วงหน้า
ครับ
แต่เผอิญมันมีอยู่อำเภอหนึ่ง ปรากฏว่าอันนี้ตัวหัวหน้าเขาบอกว่าเอ้ยอำเภอนี้ผมเคยไปมาหลายครั้งแล้วคุณไม่ต้องจองก็ได้รีสอร์ทไม่เคยเต็ม
คนไม่ค่อยเยอะ
คนไม่ค่อยเยอะไม่ใช่อำเภอท่องเที่ยว
เออ ครับ
แล้วจริงๆมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยซ้ำอะฮะคนมันก็จะน้อยมากเราก็
อืม
ไม่เคยจอง
ครับ
ไปมาครั้งสองครั้งก็ไม่เต็มจริงเว้ย
ครับ
ว่าครั้งที่3ที่ไปเนี่ยฮะ กว่าจะออกจากร้านลูกค้าได้ก็ประมาณ6 โมงกว่า
อืม
ก็ไปถึงเอ้าเต็ม
อืมอ้าว
เอาเต็ม
งานงอก
<laughs> เอาแจ็คพอต
เออ
ก็เลยอ่ะก็ไม่เป็นไรก็หาแต่ทีนี้6 โมงกว่าจะมืดจะค่ำแล้วเนี่ยก็ search หาชื่อโรงแรมจาก GPS เราคงไม่ไปขับตระเวนหาสุ่มมาตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่า คือได้มาอยู่ 3-4 ชื่อซึ่งเราก็ต้องสุ่มไปอีกเพราะว่าบางอันมันก็เข้าไปลึกเกินไปบางอันชื่อก็ไม่ค่อยจะ
เออ
มันดูม่านรูดอะไรเงี้ยบางทีมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเราก็ไม่ไปนะ
ครับ
จนกระทั่ง ก็ขับไปอยู่ที่นึงปรากฏว่า อ้าวเจอแล้วล่ะนะ
อืม
โรงแรมก็ดูใช้ได้คือขับไปถึงเนี่ยครับเป็นโรงแรมที่อยู่ประมาณมันเป็นหัวโค้งถนนโรงแรมก็ตั้งอยู่
อืม
ตึก2ชั้นลักษณะแบบกลางเก่ากลางใหม่แล้วก็ลานจอดรถอยู่ด้านหน้า
อืม
ก็ดูมีแสงสว่างมีอะไรดูน่าจะปลอดภัยนะคือเป็นเซลล์ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากฮะ
ครับ
ราคาใช้ได้ แล้วก็ มีแสงสว่างดูน่าจะปลอดภัย
อืม
อยู่ได้พอละ ทีนี้ไปถึงจอดรถขนของเข้าโรงแรม
ครับ
เราก็ เปิดห้องเปิดอะไรถามราคาเรียบร้อยนะครับลงมากินข้าวข้างล่างโรงแรมเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็จะเป็น มันจะมีอยู่ส่วนมุมสุดเลยฮะ
ครับ
มันจะทำเป็นเหมือนกับ ร้านอาหารตามสั่ง
อืม
ข้างในก็มีโต๊ะอะไรต่อมีอะไรด้านหน้าก็จะมีพวกโต๊ะม้าหิน
ครับ
ให้มีคนนั่งผมลงไปถึงผมก็ ระหว่างที่สั่งข้าวก็เจอพี่ผู้ชายอยู่คนนึง
อืม
เขาก็นั่งสูบบุหรี่กินเบียร์อะไรของเขาฮะเขาก็แบบ อ้าวเฮ้ยน้องเซลล์เหรอ
อืม
ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
ครับ
ยังเป็นยูนิฟอร์มอยู่ก็ใช่ครับพี่แล้วก็ลงนั่งเขาก็พยายามชวนผมคุยแล้วก็ชวนไปนั่งด้วยกัน
ครับ
จริงๆมันก็เกิดขึ้นได้ฮะแบบว่าเรา คือเวลาเซลล์เวลาไปที่ไกลๆบางทีมัน
อืม
เหงามันอะไรเงี้ยฮะก็เจอเพื่อนเจออะไรเพื่อนร่วมอาชีพก็คุยกัน
ครับ
ก็เหนื่อยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่แต่ก็ไปแบบเสียไม่ได้ฮะก็กะว่าข้าวผัดหมูจานเดียวรอก็ไม่นานกินก็ไม่นานนะพี่นะอห่อหมกไปก็เดี๋ยวก็จบ
อืม ครับ
ก็คุยกันไป เป็นไงล่ะอยู่ทำงานบริษัทไหนขายอะไรคุยไปคุยมาหูผึ่งประโยคนึง
อืม
เอ้ย เพิ่งมาแถวนี้ใหม่ๆใช่ไหมไม่เป็นไรพี่อยู่แถวนี้
อืม
มีข้อมูลลูกค้ามีรายชื่อลูกค้าเดี๋ยวแบ่งให้
อ้าวดีเลยอืมๆ
เหมือนได้ทองเลยครับเพราะเส้นทางนั้นจริงๆคืออย่างที่บอกเลยว่าเราตาม
ครับ
GPS มาตรงนั้นปกติเราไม่เคยไปมันอยู่ฉีกออกจากเส้นทางที่เราเคยวิ่งเลย
ครับ
มันอยู่นอกรูทเลย ก็โอ๊ยถ้าเกิดออกมานอกรูทแล้วยังจู่ๆได้รายชื่อนี่ ได้ทองเว้ย
อืม อืม
ก็เลยฟังเขาว่าแล้วยังไงอะพี่อยู่ไหนอ๋อมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเอาไปให้ ก็ถามเลขห้องกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขา ร้านปิดขอนั่งดื่มหน่อยเดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวเอาไปให้เองเดี๋ยวไปเคาะเองถามไปอ๋ออยู่ชั้น2เหมือนกันอยู่ปีกเดียวกัน
อืม
คืออาคารน่ะมันขึ้นไปแล้วมันเป็น2ปีก ผมเดินขึ้นบันไดไปผมเข้ามาเจอปีกซ้ายนี่เป็นห้องผมเลยแต่ห้องพี่เขาอยู่สุดทางเดิน
อืม ห้องเราตอนนั้นจำได้ไหมว่าห้องเลขอะไร จำไม่ได้
ไม่ได้พี่
อืมโอเคแต่พี่เขาอยู่ปีกเดียวกับเราแน่นอน
นานนะ แต่อยู่ปีกเดียวกันแล้วเขาอยู่สุดทาง
เออเออ อืมอืม
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนพี่เผื่อพี่เมาแล้วพี่ลืม
ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรน้องพี่ไม่ลืมไม่เมาง่ายๆหรอก อ่ะช่วยไม่ได้กินเสร็จปุ๊บขึ้นไปก็ เป็นเซลล์ก็ทำเอกสารตามปกตินะฮะ คือกว่าจะเข้าห้องกว่าจะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็ทำเอกสารไปจน4 ทุ่มก็ยังไม่มาเคาะสักทีไหม
อืม
4 ทุ่มครึ่งอ่ะคงจะลืมกูละ
ครับ
คงจะลืมเราละก็ อาบน้ำอาบท่านอนละ จู่ๆนอนไปได้ยินเสียง ปุ้ม
อืมเสียงรถ
มันเป็นเสียงรถ
เออ
ก็ตกใจตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บรีบไปเปิดหน้าต่างห้องนะฮะเปิดไปดูคือสิ่งที่เห็นก็คือ
ครับ
มันเป็นรอยยางล้อรถอะครับ
ครับ
เหมือนกับเบรกหลุดโค้งมาแล้วพุ่งเข้ามาข้างในตรงร้านอาหารของโรงแรมฮะ
เฮ้ยอืม
ก็คือโต๊ะม้าหินอะไรหายไปเลยนะ
ครับ
ไม่เห็นรถนะครับแต่เห็นก็ว่ามันเป็นรอยล้อรถแล้วแบบเข้าไปแล้วก็ควันขึ้น
ครับ
โอ้กลิ่นยางไหม้นี่แบบ อยู่ชั้น2เนี่ยยังได้กลิ่นเลยนะ
อืม
ก็เลยแบบจะเป็นไรเพราะว่าพี่เขายังอยู่ตรงนั้นมาวะ
อืม
ถ้าไม่อยู่ก็คงจะดีเนาะ ก๊อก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 
อืม
รีบปิดประตูแล้วแบบเปิดไฟก็ไปดูตาแมว อ๋อเจอพี่เขาอ๋อคงขึ้นมาแล้วพอดี
ครับ
โชคดีไม่โดนก็พี่เขาก็เหมือนกับเขาหันหลังให้ตาแมวนะฮะแล้วก็สูบบุหรี่อยู่ ผมก็ เลยแบบออกมาแล้วก็รีบถอดกลอนประตูอะไร เปิดไปดูไม่เจอ
เดี๋ยวนะตอนที่ดูผ่านตาแมวเห็นเขายืนอยู่
เห็นเขายืนอยู่เลยหันหลังให้ตาแมวเลย
แต่หลังจากที่เราเปิดกลอนถอดกลอนเปิดประตูออกไปปุ๊บหาย
ไม่เจอละ ไม่เจอละ
เออ
ก็มองไปสุดทางเดินก็ไม่มีใคร
อืม
สงสัยกลับห้อง
อืม
ก็เดินตามไปดูเขาบอกว่าเขาอยู่ห้องสุดท้ายเลยอยู่ห้องสุดท้ายเราก็เดินไปที่ห้องสุดท้ายแล้วก็แบบ
ครับ
ก็คือเขาก็บอกเลขห้องอะนะก็รู้ว่าฝั่งไหนก็เคาะ
อืม
ก็เรียกชื่อสมมติว่าชื่อพี่บีแล้วกัน
ครับ
พี่บีพี่บีครับพี่บีก็ เงียบ
อืม
ไม่มีอะไรก็ อยากได้รายชื่อ
อืม
ก็บิดลูกบิดดู ไม่ได้ล็อก
อา
พี่ครับถือวิสาสะนะครับ
ผลักป๊าบ
ผลักปั๊บก็เจอปกติเลยครับเป็นห้องแอร์เปิดแอร์เย็นเฉียบมีกระเป๋าเจมส์บอนด์มีเอกสารมีอะไรต่อมีอะไรรายชื่อปะเนี่ย
อา อา
อยากจะหยิบนะแต่แบบมันเอกสารคนอื่นอ่ะ
ครับ
ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยมาเคาะใหม่ เสียดายอยู่ก็ปิดประตูมาก็เดินออกมา ออกมาจากห้องนั้นประมาณสักประมาณ 4-5 ห้องครับ
ครับ
ได้เสียงอ้อ
อืม
เหมือนคนเจ็บ ก็หันหลังไปดู คือสิ่งที่เห็นนะคือเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น
ไอ้ตรงทางที่เราเพิ่งเดินมานะ
ใช่
อืม
แบบสุดทางเลยอะฮะปกติสุดทางพี่มองไปพี่ก็จะแบบเห็น
อืม
ทาง
ครับ
นี้เข้าไปด้านหลังในสุดมันก็จะมีหน้าต่างมีอะไร
อืม
ก็เจอคนคนหนึ่งก็นั่งกอดเข่าอยู่เขาแบบ
อืม
แต่ ก้นเนี่ยเขาก็นั่งติดพื้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่คอเขาเนี่ย ติดเพดาน
หมายถึงว่าเขาตัวสูงเหรอตอนนั่งอ่ะ
มันเหมือนกับคนที่มันโดนจับยืดอะพี่
เออเออเออ
มันดูสเกลมันยืดขึ้นมาแล้วมันติดเพดานเราก็แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
คือ <laughs> จริงเปล่าวะ
อ่า
จริงเปล่าวะ ก็อึ้งอยู่งั้นอะพี่ต้องจินตนาการว่ามันคนที่มันกอดเข่าอยู่แล้วแบบมันเต็มกรอบทางเดินเลยพี่
ครับ อ่าอ่า
ก็แบบจริงเปล่าวะ ก็ตาค้างอยู่งั้นสักพักแบบมันเหมือนเราก็กระพริบตาเองอะพี่
ครับ
พอกระพริบตาปุ๊บมันหันมา ไอตอนจังหวะที่มันหันแบบกึกมาเนี่ย มันเหมือนกับมันไม่ได้เห็นว่าเขาหันอย่างนี้นะพี่
อ่า
มันหันแบบพอเรากระพริบตาปุ๊บมันเหมือนมันเปลี่ยนเฟรมปึ๊บมาอย่างนี้เลย
อ่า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 ครับ
พอกระเผลอกระพริบตาอีกทีนึงมันก็แบบกึก กระพริบตาอีกทีนึงปึกคือมันเหมือนกับเป็น stop motion นะพี่แล้วมันก็ยื่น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 เข้ามา
ครับ
แล้วแขนมันอะ มันเหมือนกับเป็นแขนที่แบบว่า มันหักไปหักมาหลายท่อนเลยเหมือนกับคนกระดูกหักอะพี่แต่ว่าสเกลที่มันโดนยืดแล้วมันหัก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 แล้วตัวทั้งตัวนี่แบบเท่าที่เห็นตอนนั้นเท่าที่ยืนอึ้งอยู่ตอนนั้นคือ
เออเออ ครับ เฮ้ย อืม
ตัวมันเหมือนกับ คนที่แบบ ผิวถลอกอะพี่ถลอกจนแดงจนปอกเปิกจนเป็นขุยๆจนเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
แต่จำได้ว่า ชุดนั้นน่ะ ใช่เลย
พี่บี
คือ พี่บี
อืม
พี่บีพี่แน่ๆแล้วมันก็ยื่นเข้ามาใกล้เกินไปไกลเกินไปแล้ว
อ่า
ก็ทนไม่ไหวก็ถอยค่อยๆถอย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 หนีพี่เหมือนกับ
ครับ
ก็จะล้มจะเดินไม่ไหวก็ตะกายตะกายริมห้องตะกายประตูชาวบ้านเขาเนี่ย
อืม
จนกระทั่งถึงประตูตัวเองอยากลงไปหาบ่อยเหมือนกัน
ครับ
ไปหาฟรอนต์เหมือนกันแต่แบบ ไม่เอาเดี๋ยวพี่บีจับได้
อืมอืม
<laughs> รีบมุดประตูตัวเองเข้าไปก่อน ปิดประตูปั้งล็อกกลอนอย่างดีเลย พี่บีเราต้องอยู่ไกลกันหน่อย
อืม
อย่างนี้ใกล้เกินไปครับเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเรา social distance ผลักประตูอยู่งั้นก็แบบ
อืม
พี่บีมึงจะมุดหัวเข้ามา
อืมกำลังคิดไปต่างๆนานานะ
ก็ยังแบบ มันคิดไปต่างๆนานาพี่มึงจะมุดหัวมาตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยมันจะทะลุเข้ามาได้ไหมมันจะเลยแล้วไม่เข้ามา ไม่เป็นไรก็ เราก็ว่าอุทิศส่วนกุศลเลยกันแล้วกัน
ครับ
พอจะตั้งสมาธิได้ก็อุทิศส่วนกุศล อิมินาปุญญกรรมเมนะ ลืม
อืม
ตื่นเต้นมากลืมอีกก็คราวนี้ก็เหมือนกับก็พูดปากเปล่าแล้วส่วนกุศลที่อะไรทำมานะพี่นะให้พี่นะ
อืม
พี่บีไม่ต้องเข้ามา
อืม
เสร็จปุ๊บมันก็เงียบไป พอเงียบไปเสร็จปุ๊บ ส่องดูตาแมวก็ไม่เจอใครละกลับมานั่งที่เตียงจริงป่ะวะยังไม่เชื่อตัวเองอีก
อืม อืม
จริงป่ะเนี่ย พี่บีหรือเปล่าพอนึกในใจว่าพี่บีหรือเปล่านะมันก็ลองก๊อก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 อีกละ
โอ้เคาะเหรอ
เคาะแต่เคาะนี้เคาะแบบเคาะแบบว่าจะเอาเปิดให้ได้ก๊อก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 ก็แบบ นะสัพเพสัตตาหยุด คือแบบมันหยุดพอดีที่เราพูดอะฮะ ก็ท่องจนจบ เป็นอย่างนี้ประมาณ3รอบคือแบบเดี๋ยวเคาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเคาะเดี๋ยวหยุดเนี่ยประมาณ3รอบโอเค ก็เลย ในห้องพักมันก็จะมีแก้วน้ำอยู่2ใบเป็นปกติแล้วเอาแก้วใบหนึ่งไปรองน้ำมาก่อนปุ๊บแล้วกรวดลงแก้วอีกใบหนึ่งประมาณว่ากรวดน้ำพี่
ครับ
แล้วพยายามแบบกรวดน้ำให้ อุทิศคนเดียวไม่ถึงกรวดให้
อืม
กรวดเสร็จปุ๊บเปิดหน้าต่าง ไหว้พระแม่ธรณี
อืม
แบบ บทเบิดจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า ปกติต้องลงไปกรวดที่พื้น
อืม
วันนี้ขอฉุกเฉินนะครับพระแม่ธรณีช่วยด้วย
ครับ
สาดลงไป จริงๆไอ้จังหวะที่ผมกำลังกรวดน้ำนั่นน่ะเขาก็เคาะตลอดนะ
อืม
เขาเคาะไล่มาตลอดแล้วก็กรวดน้ำรีบท่องรีบอะไรพอจังหวะที่ เราเห็นว่าน้ำอ่ะกระทบถึงพื้นข้างล่างปุ๊บอ่ะ
ครับ
เขาก็หยุดเคาะพอดี
อา
มันยิ่ง confirm ไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นคนเป็น
อา
front เป็น boy เป็นพนักงานมาเคาะมันคงจะไม่แบบ
จังหวะคงไม่ได้อย่างงั้น
คงจะไม่เป๊ะอย่างนั้นนะพี่
อืมอืม
ก็เลยแบบ เงียบละ เดินไปดูตาแมวอีกรอบ
อืม
เอานะคือก็รวบรวมความกล้าแต่จริงๆไม่ได้อยากดูนะแต่ว่าคือเรากลัวเจอพี่เขามาแปลงร่างใส่หน้าเรา
ครับ
เพราะเราส่องตาแมวไปคราวนี้เจอพี่บีอีกละแต่เจอในสภาพปกติยืนหันหลัง
อืมอืม
สูบบุหรี่เหมือนเดิมแต่สูบบุหรี่แล้วก็
อืม
แบบไปแล้วนะไม่เอาละอะไรเงี้ย
ครับ
จบแล้วมั้ง เดินกลับมานั่งที่เตียงอีก สวดมนต์ <laughs> แล้วคราวนี้จะเป็นลักษณะแบบ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ครับ
ยังไม่จบอีกพี่บี แต่เขาเคาะแบบเหมือนกับเคาะเล่นแล้วอะเคาะไม่ได้เอาอะไรเขาก็ก๊อกแก๊กแก๊กแล้วก็หยุดไป10 นาที15 นาทีก็เคาะรอบนึงอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งแบบคือมันกลัวจนมันเปลี่ยนเป็นรำคาญแล้วพี่
อืม
บีมึงจะเอายังไงกูวะแต่แบบ แต่คือไอ้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่เราเคยเจอมาเยอะแล้วไงคือเราไปตามโรงแรมต่างๆก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคยเจอ บางทีก็เคาะประตูมั่งอย่างไอ้เรื่องที่แบบว่า
อืม
เคาะประตูเปิดไปแล้วไม่เจอคนไอ้นี่จริงๆแล้ว basic มากเลยพี่ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ไอ้เคาะเบาๆอย่างเงี้ยตอนบวชก็เคยเจอ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พุ่งพรวดเข้ามาก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้ม
อืม
ก็รำคาญจนกระทั่งมากก็เพลียหลับไปเอง ตื่นเช้ามา
อืม
เราต้องไปคุยกับ front
ครับ
มันต้องมีข้อมูล
อืม
เก็บข้าวเก็บของลงมาเสร็จปุ๊บฮิวเจมบอลขนขึ้นรถไปก่อน กลับมาปุ๊บเอาตังค์มาจ่าย front น้อง ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นมีคนอยู่3คนฮะ
ครับ
ก็จะมี front คนที่เป็นเมื่อคืนกำลังเก็บของจะกลับบ้านตอนเช้า มีคนที่มารับกะใหม่แล้วก็มีแม่บ้าน แม่บ้านกับคนที่มารับกะใหม่เนี่ยมองแบบงงๆ
อืม
แต่ไอ เด็กที่ front เมื่อคืนอ่ะ
ครับ
ยิ้มมุมปาก
อืม
อ้าว ทรงนี้
อืม
น้องคนข้างหลังนะเหมือนจะรู้อะไรดีๆนะ
อืม
ผมก็ว่าเดาอยู่แล้วล่ะว่าพี่น่าจะเจออะไรสักอย่าง
ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อืม
เมื่อคืนพี่เจออะไรอ่ะ
อืม
ก็เล่าให้มันฟังคร่าวๆ อ่ะทีนี้ น้องบอกพี่ได้ยัง
ครับ
ว่าตกลงที่เดาว่าพี่จะเจอเนี่ย
อา
น้องดูจากอะไร ก็เมื่อวานผมเห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียวที่หน้าร้านข้าวอ้าว
เขาเห็นนั่งเรานั่งคุยอยู่คนเดียว
ที่หน้าร้านข้าวตรงโต๊ะม้าหิน
เออๆๆ ครับ
แต่ในสิ่งที่เราเจอคือพี่บีอ่ะโบกมือเรียกเราไปนั่งด้วยแล้วเขาก็คุยแล้วเราก็ออหอหมกกับเขา
อืม ครับ อืม
คือจังหวะนั้นก็วิ่งไปเลยนะพี่ว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
อืม
มันเท่ากับว่าผมเข้ามาถึงโรงแรมเนี้ย ประมาณ5นาที10นาทีที่ผมเอาของขึ้นไปเก็บบนห้อง
แล้วลงมากินข้าว
แล้วผมลงมากินข้าวอันนั้นก็คือเจอแล้ว
อืม
นั่นคือนับว่าเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
อืม
ก็แบบอ้าว อ๋อกูเจอตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า
อืม
เราก็เลยแบบแล้วมันอะไรยังไงตอนไหน เขาก็บอกว่า ก็คือประมาณว่า อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะพี่เรื่องนี้มันก็นานแล้วผมก็ฟังต่อๆมาเหมือนกันเรื่องนี้มันเกิดก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่อีก
อา ครับ
คือประมาณว่ามี ผู้ชายคนหนึ่งมีลูกค้าครับเขาก็นั่งกินข้าวนั่งกินเบียร์สูบบุหรี่อะไรอยู่ตรงหน้าร้านข้าว
อืม
แล้วก็มีรถที่แบบออกแนวแบบ
อา
เหมือนกับหลุดโค้งมาพี่
ครับ
แล้วก็ชนปั้งก็ลากเข้าไปไถเข้าไปในร้านเลย
อ๋อมันคืออุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไก่เห็นเมื่อคืนได้ยินเมื่อคืนที่มีเสียงรถเอี๊ยดมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง แต่มันคือเหตุการณ์ที่มันถูกทำให้เกิดขึ้นณตอนนั้นเหรอ
และผมก็ถาม
อืม
ฟรอนต์ได้ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้พูดถึงอุบัติเหตุที่ว่าเฮ้ยเมื่อคืนก็ดังตุ้มใหญ่เลยนะ
เออ ครับ
ไม่มีพี่
เออร้านข้าวปกติทุกอย่าง
ปกติแบบ มันจะปกติไปได้ยังไงเมื่อคืนดังเอียดตึ้มแทบจะสะเทือน
อืม กลิ่นยางอะ
และกลิ่นยางไหม้ข้างล่างอ่ะขึ้นมาถึงข้างบน มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นได้ยังไงพี่ไปดู
อา
ก็วิ่งไปดูข้างนอกอุ้ย
ครับ
ว่ะ พื้นนี่ไม่มีรอยอะไรเลย
อืม
ร้านข้าวก็ปกติ
ครับ
แล้วก็มานึกว่ะถ้าเกิดสมมติมันมีอุบัติเหตุอะไรอย่างว่าขึ้นมาจริงๆ
อืม
ตอนกลางคืนมันควรจะมีรถอะไรสักอย่างรถ
ถูก
กู้ภัยลง
อืม
รถพยาบาลมีตำมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ครับ
ว่ะเมื่อคืนก็มัวแต่กลัวจนไม่สนใจอะไรเงี้ย ทุกอย่างปกติหมดเลย ไม่แต่แบบมันจริงมากเลยนะเมื่อคืนมันจริงมากเลยนะน้อง
อืม
พี่ก็นั่นแหละก็คือ ก็โดนชนน่ะแหละพี่
ครับ
แล้วห้องก็ยังเปิดปกติแล้วก็เขาไม่ได้ตายบนห้องอะพี่
อืมอืม
ก็เจ้าของเขาก็บอกว่าก็เก็บข้าวเก็บของออกไปแล้วก็เปิดขายได้ตามปกติ
อา
แล้วงั้นเมื่อวานพี่ไปเปิดห้องใครวะ
เออ
มันเปิดได้นะมัน
เออ
พี่เปิดห้องไหนครับก็บอกเอาก็ห้องในสุดนั่นไง ห้องในสุดเมื่อวานไม่ได้ขายใครพี่
เออ
ไม่เมื่อคืนเปิดได้เลยอาจจะเป็นเซลล์คนอื่นก็ได้คือสภาพที่เราเห็นในห้องมันคือห้องเซลล์
ครับ
เอกสารอะไรอยู่ครบเลยนะน้อง แบบเนี้ยเซลล์เข้าพักแน่นอน กุญแจก็ยังอยู่เนี้ยพี่
อืม
นี่แม่บ้านเพิ่งจะมาพี่จะขึ้นไปดูกับผมก็ได้ว่าห้องมันคือห้องมันยังไม่ได้ผ่านการใช้เลย
ครับ
แล้วเมื่อคืนพี่เปิดได้ไงผมก็ไม่รู้พี่เหมือนกัน
เออ
ไอคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาเป็นเซลล์ป่ะน้องอันนี้ผมไม่รู้นะพี่
อืม อืม
คืออย่างที่บอกว่าเรื่องมันก็นานแล้วแต่ ถ้าพี่เห็นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
แต่ ก็เห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียว คือมันลำบากใจมากเลยพี่แจ็คกับการมาตัดสินว่าใครใช่ไม่ใช่คือมันตัวตันๆเหมือนผมกับพี่นั่งคุยกันอยู่เงี้ย
อืมอืม อืมอืม ก็เห็นเป็นกายเนื้อนั่งคุยกันอยู่อะ
ก็เห็น ใช่ก็เห็นว่าก็ครบ32นั่งดื่มเบียร์สูบบุหรี่จมูกแดงอยู่งั้นนะพี่
อืม ครับ
ทำไมเราเห็นอยู่คนเดียววะ
อืมอืม
ก็ถามนะ
ครับ
ก็ถามแล้วมีคนอื่นเขาได้เจอได้อะไรบ้างไหม คือ มันก็อ้ำอึ้งแบบก็ไม่ทุกคนหรอกพี่
อาแสดงมีคนเจอ
แล้ว จะอ้อมทำไมล่ะ
อืมอืม
แล้วเขายังไงอะไรยังไงเงี้ย ก็ไม่รู้นะพี่แต่ไม่เคยมีใครเจอเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้นะ
อืม
มันมีอย่างมากก็คืออย่างสมมุติว่า มี แขกนั่งพักอยู่ในห้องเงี้ย
ครับ
เหมือนกับได้กลิ่นบุหรี่
อืม
พอได้กลิ่นบุหรี่ก็แบบเอ๊ะเหมือนกับมองซ้ายมองขวากลิ่นมาจากไหนมองไปที่หน้าต่าง
ครับ
ก็เจอมีผู้ชายคนนึง ก็เดินผ่านหน้าต่างไปแบบสูบบุหรี่
อืม
แล้วก็เดินผ่านไป
ครับ
คืนนี้แขกบางคนที่เขาแบบเขาติดบุหรี่เขาจะ อยากบ้างนะ
อืม
ก็เดินไปที่หน้าต่างก็ไปเปิดหน้าต่างจุดสูบ โล่งเสร็จปุ๊บ อ๋อ กูอยู่ชั้นสอง
อืม
อยู่ชั้นสองไม่มีระเบียงทางเดิน
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่มันเดินผ่านไปคืออะไร
อืม นั่นคือที่เขาเจอกัน
ที่เขาเจอกัน
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนมากจะเจอกันแค่นั้น
อืม
มีอีกบางคนเจอนอกกว่านั้นก็มีเช่นแบบบางทีบางครั้งแบบบางคนคือเคยได้ยินเสียงรถอะ
ครับ
แล้วก็แบบเอี๊ยดตึ้มเหมือนผมเลย แต่คือ ก็ตกใจอยู่ในห้องเขาบอกว่าเจอคนวิ่งมา แล้วก็มาเคาะหน้าต่าง
อืม
ไปช่วยกันเร็วไปช่วยกันเร็วอะไรเงี้ยพยายามจะชี้โบชี้เบไปช่วยกันเร็วเสร็จปุ๊บ ทรงเดียวกันเลยฮะเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บมองไปปุ๊บโอ้โหอุบัติเหตุนี่รถวิ่งเข้ามาเลยรถอยู่ชั้นล่างวิ่งเข้าไปอ้าวชั้นล่าง
อืม
แล้วเราอยู่ชั้นสองอีกแล้ว
อืม
ไอ้คนเมื่อกี้ที่มันวิ่งมา มันวิ่งมาเคาะประตูเราได้มันวิ่งมาเคาะหน้าต่างเราได้ยังไง
อืม อืมอืม เออลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้
ลักษณะแบบนี้แต่ที่เจอจะเจออยู่ที่ชั้น2เป็นส่วนใหญ่
ที่เจอกัน เออก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าพี่บีคนนี้เขาเคยพัก อยู่ชั้นสองในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุนั่นแหละ
อืม อืม
แต่อย่างที่พนักงานบอกคือพนักงานก็ไม่ผิดนะก็เขาไม่ได้ตายบนห้องอ่ะเขาก็มีสิทธิ์เปิดห้องให้กับคนอื่นได้ ไปเช่าไปพักอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่วันนั้นน่ะจังหวะของคุณไก่
อืม
นะครับเหมือนไปจูนติดกับเขา คือสิ่งที่เขาเสนอให้เราว่าเอ้ยพี่เป็นเซลล์อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวพี่มีรายชื่อส่งให้แล้วไปรับปากเขาอ่ะเหมือนเขามายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้ป่ะ
เออเออพี่แจ็คพูดได้น่าสนใจมากเลย
อืม
เออผมก็เลยเพิ่งคิดเลยคือข้อหนึ่งเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบคือจี้ใจเซลล์อะเราอยากได้สิ่งเนี้ย
อืม อืม อืม
ฮะพออยากได้เสร็จปุ๊บพอมีการพี่แจ็คพูดว่ารับปาก
อืม
เออเออเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าพวกนี้คือแบบ ออกแนวถือสัจจะนะถ้าเกิดเรารับปากปุ๊บเขาจะมาตามนั้น
ครับ หรือเขาแค่ต้องการว่าโอเคเขาจะให้รายชื่อเราแล้วให้เรารับปากเขาเพื่อที่เขาจะมาแสดงอะไรบางอย่างให้เราได้รู้ว่าเขาตายไปแล้ว สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการอย่างที่คุณไก่ทำหรือเปล่ากรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเขาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด
อื ม
ถูกไหมฮะ
เป็นไปได้
เพราะว่าจากข้อมูลต่างๆที่คุณไก่ได้รับมาพรั่งพรูเข้ามาจากหลายๆทางเนี่ยมีเซลล์คนอื่นเคยเจอเหมือนกันก็แสดงว่าที่เนี่ยมันต้องมีการพบเจอพี่บีคนนี้ อยู่หลายครั้ง นะครับแต่มันไม่ใช่โรงแรมที่เป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักอยู่เยอะๆบ่อยๆถ้าเป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักประจำเยอะๆผมเชื่อว่าต้องมีการพูดกันเฮ้ยที่เนี่ยผีดุ
เออ
ที่นี่ต้องมีข่าวมาถึงหูเซลล์ถูกไหมฮะเพราะเซลล์เขาจะพูดกันเขาติดต่อกันนี่เฮ้ยตรงนี้อย่าเพิ่งไปพักนะ หูเจอกันมาหลายคนแล้วที่นั่นมันอาจจะเป็นเมืองรองจริงๆก็ได้ไง
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคือมันนอกเส้นทางที่ผมเคยวิ่ง
อืม
เพราะว่า มันมีอย่างที่พี่แจ็คพูดจริง
ครับ
อย่างสมมติว่าผมนั่งคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยบางทีเซลล์คนอื่นเข้ามาต่อคิวพอดีเงี้ยเขาก็แบบอ๋อพักที่ไหนอะไรยังไง
อืม อืม
อ๋อพอเอ่ยชื่อโรงแรมบางโรงแรมมาเขาจะบอกให้โรงแรมนี้อย่าไป หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องไปห้ามห้องที่เท่าไหร่
เห็นไหม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะเออมีอย่างที่พี่แจ็คพูดจริง
เพราะว่าบางทีอย่างที่เราคุยกันหลายครั้งนะครับว่าเซลล์ทางเลือกของเขามันน้อยมาก ด้วยงบประมาณที่ถูกจำกัดมาจากทางบริษัทแน่นอนว่าโอกาสที่จะไปเลือกโรงแรมที่มันโอ้ยเอาแบบสะดวกสบาย 100% เลยโอกาสมันน้อยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้มากที่สุด อาชีพเซลล์นั่นเองนะฮะนั่นคือเรื่องของการออกทริปไปทำงานแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้หลังจากเหตุการณ์นั้น ยังทำเป็นเซลล์อย่างเงี้ยอยู่นานไหม วันนั้นผมว่าเจอหนักแล้วนะ
นาน
ทำนานเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้เจออะไรที่มันหนักขนาดนี้
<laughs> แต่ว่า เคสนี้น่าจะหนักที่สุดแล้วเท่าที่นึกได้ตอนนี้นะครับไอ้เรื่องอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องก๊อกแก๊กแก๊กมาเคาะประตูเปิดไม่
อืม ครับ เรื่องปกติ
ปกติผมเชื่อว่า
เออ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆเซลล์ทุกท่านก็คงจะเคยเจอประจำ
ครับ อืม
มันเป็นปกติไปแล้วเราก็ แต่อย่างโรงแรมนี้หลังจากนั้นก็ไม่เคยเข้าพักอีกนะครับก็คือพยายามจัดเส้นทางให้มันเลี่ยงไป
ครับ เจอขนาดนั้นถ้าเข้าไปพักอีกเนี่ย
แบบ ก็
ผมว่ามันก็
ผมก็มีเรื่องมาเล่าอีกอะพี่
<laughs> จิตตกอ่ะ
ผมก็มีเรื่องมาเล่าอีก
นะครับนั่นคือเรื่องของคุณไก่ในสถานีผีดุของเราครับกับเหตุการณ์ประสบการณ์นะครับอาชีพการทำงานออกทริปแล้วก็ไปเจอดีมาคืนนี้ขอบพระคุณคุณไก่ฮะขอบพระคุณครับ และสถานีผีดุของเราเวลาหมดเวลานะครับเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทุกค่ำคืนวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง YouTube Thairath ของเราอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในตอนที่เราให้ชมกันแบบพรีเมียร์เข้ามาชมสดกันแบบเยอะๆก็แล้วกันครับส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าคนไหนจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญพลาดไม่ได้ครับและสัปดาห์นี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไปแล้วฮะเจอกันเทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้ออกทริปไปไหน ระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันฮะฝันดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ